อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ เหลือเศษสี่นะครับแต่เราพอแล้วเพราะว่าเราได้ทศนิยม
หนึ่งตำแหน่ง
สองตำแหน่งแล้วนะครับได้สอง
ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
ตำแหน่งแล้ว ดังนั้น จะได้ว่า แปดสิบสองจุดศูนย์สี่
อืม
แปด มีค่าประมาณ สิบจุด สองห้า นะครับตัวนี้เอาออกเลยนะลูกครูทำมาเกินครูเอาแค่สองตำแหน่งตัวนี้ตัดทิ้งเลย มีค่าประมาณ สิบจุดสองห้า นะครับ
ครูขา
ต่อไป การประมาณค่าเมื่อกี้ครูบอกแล้วเขาให้ตอบเป็นหนึ่งตำแหน่ง ให้เรามาดูตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองเป็นเลขอะไรลูก
ครูขา
โอเคครับครู
ตำแหน่งที่สองเป็นเลขอะไรครับ
ครูได้ ขา
เป็นเลข
ครับ
ครูครับแป๊บนึงนะครับผมมือเข้า
ครูขา
ตำแหน่งที่สองเป็นเลขอะไรครับเนี่ย
ขา
ทำไมวุ่นวายอย่างเงี้ยอะครู
ครูครับ
ได้ไหมครับ
ขา
ครูครับแป๊บนึงนะครับผมมือเข้าครับ
มองเห็นไหม
ครูขา
ไม่จะตอบเลย มองเห็นไหมครับ
ขา
โอเคครับครูเริ่มได้เลย
วุ่นน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้
เรียนได้ยินครูไหมครับ
ลองดูหนัง
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ได้ ครับได้
อ่าตำแหน่งที่สองนี่ที่ครูขีดเนี่ยเป็นเลขอะไรครับ
ขา
หัวไม่ได้ยินผมเลย
ขา
ตำแหน่งที่สองเป็นเลขห้านะครับ เป็นเลขห้าถึงเก้าให้ปัดขึ้นปัดตัวไหนขึ้น ปัดเลขสองขึ้นนะครับดังนั้นข้อนี้จะตอบ
เลขสองขึ้นครับ
ปัดเลขสองขึ้นหนึ่ง ก็กลายเป็นเลขสามเองนะครับข้อนี้ก็จะตอบ
สาม
สิบจุดสาม นะครับ
ครูขา
สิบจุด สิบจุดสามนะลูกอ่ะครูเขียนผิด ประมาณค่าเป็นหนึ่งตำแหน่ง ข้อนี้ตอบ สิบจุดสาม นะครับ
แป๊บนึงค่ะครู
ครูปาล์มค่ะ
ครับครับ
เด็กหญิงสรันพัฒน์บุญชัยศรีเรียค่ะครู
อะไรนะครับ
เด็กหญิงสรันพัฒน์บุญชัยศรีเรียค่ะครูขา
ฮะ
ครูคะข้ามข้ามไปทำข้อสามเลยเหรอคะ
ใช่ครับทำข้อสามข้อสองครูจะให้ทำเป็นการบ้านครับ
ค่ะ
ข้อสองกับ
ข้อสองข้อสี่
การบ้าน
สองนาย
อ่าข้อนี้ตอบ
ครูครับได้ยินผมไหมครับ
อะไรนะครับ
ครูครับได้ยินผมไหมครับ
พูดทำไมไม่ผมไม่ค่อยได้ติดเลยครับครูครับทำไมไม่ผมไม่ค่อยติดเลยครับเวลาพูด
ผมแทบจะไม่ได้ยินไมค์ครูเลยครับ มีแต่คนอื่นเปิดไมค์แทรกทั้งนั้นเลยครับ
อืมก็ไม่ผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
ได้ยินครูไหม
ได้ยินครับ
ได้ยิน
ผมได้ยินครูแต่ไม่ผมไม่ชอบขึ้นครับครู
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรจะจบแล้วอ่ะแค่นี้เอาเขียนให้เสร็จเลยตอนนี้ตอบ
ใช่แล้วครับ
สิบจุดศูนย์สาม
เสร็จแล้วครับเขียนเสร็จแล้วครับ
สาม
โอ้สอนได้ปะ
คุณครูครับได้ยินเสียงไมค์ผมไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่านด้วยเดี๋ยว
อ่ะเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเปิดไปหน้าหนึ่งร้อย
เสร็จแล้วค่ะ
ก็ครูดูก่อน ดูหนัง
อ่ะไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ โชว์โชว์
นี้ให้ประมาณค่าเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ดังนั้นเราต้องหารไปถึงตำแหน่งที่สาม ต้องทำไปถึงตำแหน่งที่สามนะครับ อ่ะง่ายๆเหมือนเดิม หกจุดสี่ หารด้วยเจ็ด หกจุดสี่ คือตัวตั้ง เจ็ดคือตัวหารครับ เจ็ดเท่าไหร่ได้หกนี้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ครับเติมศูนย์ครับ
ให้เติมศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ได้ศูนย์แต่เราไม่เขียน
ของพี่หน้าโต๊ะกระจก
ไม่เขียนศูนย์ตรงนี้นะเอาแค่ตรงนี้เติมศูนย์แล้วก็ใส่ ศูนย์นะครับใส่ศูนย์ ต่อไป จาก หกก็เป็นหก
หมดเวลาแล้วล่ะ
ครับเจ็ดเท่าไหร่ได้หกสิบสี่ทีนี้
หมดแล้วเหรอ จบละ ต่อไปไม่มีเรียนแล้วเหรอ
เจ็ดเก้าหกสิบสามครับ
เก้าหกสามเอาเก่งมากครับ
มีเรื่องแบบ แบบ
เจ็ดเก้าเลขเก้านะลูก หกสาม อ่าลบกันเหลือเศษ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ต่อไป ไม่มีตัวดึงลงมาแล้ว ตัวดึงลงมาก็คือ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ค่ะ
เจ็ดเท่าไหร่ได้สิบครับ
เจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดครับ
เจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด ลบกันเหลือ
ขอ แม่มีลิขิตไหมอ่ะ
สามครับ
สามครับ
สาม
สามค่ะ
ขอลิขิตหน่อย
ต่อไปก็เติม
ศูนย์
ศูนย์ เจ็ดเท่าไหร่ได้สามสิบครับ เจ็ด
เจ็ดสี่ยี่แปดครับ
ยี่สิบแปดนะครับ ลบกันเหลือเศษ
สองครับ
สอง
สองค่ะ
แต่เราพอแล้วเราได้ เราได้กี่ตำแหน่งเนี่ย
สาม
เราได้
สาม
ตำแหน่งครับ
สาม
ตำแหน่ง
แล้วนะครับแต่เราจะตอบเป็นสองตำแหน่งนะครับเราจะตอบเป็นสองตำแหน่ง อ่ะจะได้ว่า หกจุดสี่หารเจ็ดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งสี่ นะครับ ดังนั้น หกจุดสี่หารเจ็ดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ตอบเป็นสองตำแหน่งได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตำแหน่งที่สามคือเลขสี่ เลขศูนย์ถึงเลขสี่บอกว่าไง ตัดทิ้ง
ตัดออกเลยครับ
ได้เลยนะครับ ดังนั้น ตอบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับข้อนี้
จะหมดเวลาแล้ว
ทันไหมครับ
รีบทำสิ อ่ะครูหาย
เสร็จแล้วครับ
ทันไหมครับ
ทันครับ
ทันครับ
อ่าอีกข้อสุดท้าย
ค่ะ
ทันค่ะ
ลูกครูจะทำให้ดูอีกข้อสุดท้ายข้อสามเหมือนเดิม
ทันค่ะ
ทันครับ ยังไม่ทันครับ
อ่าไม่ทันจดต่อเลยครับ อ่าข้อสาม นักเรียนจะได้ไม่ทำเยอะนะครับครูจะยกตัวอย่าง สองข้อนะครับหน้าละสองข้อ
ครับผม
อ่ะข้อสุดท้ายแล้ว สี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าหารเก้านะครับ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้าเป็นตัวตั้งหารด้วยเก้า นะครับ เก้าเท่าไหร่ที่สี่สิบแปดลูก
เก้าห้าสี่สิบห้าครับ
เก้าห้านะครับเอาเก่งมากครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ เก้าห้าสี่ห้านะครับ
ลบกันเหลือสามครับ
ลบกันเหลือสามดึงหนึ่งลงมาครับ
ลบกันเหลือสามเก่งมากครับ สามนะลูกหาร
ลบกันเหลือสาม
ดึงหนึ่ง
ให้ออก
ดึงหนึ่งลงมาครับ
ลงมาครับ
ใส่จุดนะครับอย่าลืมใส่
ครับอย่าเพิ่งลบข้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาครับ
ดึงหนึ่งลงมา อ่าเป็นเลขหนึ่งให้ เลขหนึ่งนะลูก ดึงหนึ่งลงมา เก้าก็เลยสามเอ็ด
เก้าสามยี่สิบเจ็ดค่ะ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดค่ะ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดนะ
เก้าสามยี่สิบเจ็ดครับ
ลบกันเหลือ
เดี๋ยว
เหลือ
สี่ครับ
เหลือสี่ครับ
เหลือสี่ค่ะ
สี่ครับ
ดึงเก้าลงมา เก้าเท่าไหร่สี่เก้า เก้า ห้า
เก้าห้าสี่สิบห้าครับ
ห้าสิบสี่ เก้าห้าสี่สิบห้าครับ
อ่าลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
นะครับ อ่ะทำดึงอะไรลงมาจะมีมีไหม
ลงมาครับ
ศูนย์
เติมศูนย์ครับ
ดึงศูนย์
เพราะเราได้แค่สอง เราอยากได้สามตำแหน่งนะครับเก้าเท่าไหร่ได้สี่สิบ
เก้าสี่
เก้าสี่ มาครับเก้าสี่สาม
สามสิบหกครับ
สามสิบหก
มากครับ ลบกันเหลือ สี่
เจ็ดแปดเก้าสี่สิบเหลือสี่
พอแล้วนะครับได้สามตำแหน่งแล้ว จะได้ว่า สี่สิบแปดจุดหนึ่งเก้า หารเก้ามีค่าประมาณ ห้าจุดสามห้าสี่ นะครับดูตำแหน่งที่สามเป็นเลขสี่เลขสี่ตัดทิ้งได้เลย ดังนั้น ข้อนี้ตอบ ห้าจุดสามห้า
เศษปลาให้มันถูกตก
เขียนเล่มแล้ว ครับ
รู้แล้วเรียนอยู่
อ่ะโอเคครับ ทันไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
เร็วเร็วเร็วหมดเวลาแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จ
แล้วค่ะ
ไม่เสร็จครับ
ตอนนี้คุณเติ้ลมาไล่ที่คุณละ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะใครไม่เสร็จไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ อ่ะการบ้าน การบ้านทำข้อที่เหลือทั้งสามหน้านะครับ นี่ หน้าหนึ่งร้อยสองถึงหน้าหนึ่งร้อยสี่ข้อที่เหลือนะครับ
โอเค
ข้อสองกับข้อสี่ของ
ค่ะ
ข้อหนึ่งกับข้อสามครูทำให้ดูแล้วนะ โอเค ทำการบ้านให้เสร็จนะครับแล้วก็ส่งครูในอัลบั้มนะครับไปดูสร้างอัลบั้มให้
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับ
สำหรับภาพนี้
โอเคค่ะ
นะคะอย่าลืมขายของอัลบั้ม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ได้ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ